ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดแชร์บนโพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ KM Social ให้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่านสองครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนในบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย อ่าหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ อ่าเพิ่มยอดแชร์นะครับผมเลื่อนดูได้เลยนี่ครับผมเพิ่มแชร์โพสต์นะครับเดี๋ยวสองของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกแล้วกันนะครับ อ่าในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าโพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับกด Copy ลิงก์มาเลยถ้าในโทรศัพท์นะผมให้ขึ้นกดแชร์นะครับก็จะขึ้นคัดลอกลิงก์มาให้นะครับแล้วก็กดวางเลยนะครับในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดแชร์ของเราไปนั่นเองนะครับผมผมเอาสักหนึ่งร้อยแชร์แล้วกันนะครับอ่าค่าใช้จ่ายเพียงแค่สามบาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลย อ่าก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ารอดำเนินการนะผมส่วนนี้ก็เป็นลิงก์โพสต์ Facebook ของเรานั่นเองนะผมส่วนนี้ก็เป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับตรงนี้เป็นค่าบริการของเรานะครับผม สามจุดแปด บาทนะครับตรงนี้เป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดแชร์ไปนั่นเองนะผมหนึ่งร้อยแชร์นะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับผม True Money Wallet แล้วก็ Cryptocurrency นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code แล้วก็ Cryptocurrency นะครับจะได้รับโบนัสเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่ผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปเพียงข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าแจ้งไลน์ตัวขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน คิว อาร์ Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเรทหลายราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลยสำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับให้มาเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะผม ตรงซ้ายมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับ Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับ มีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับผม Facebook ของเราก็จะมีเพิ่มยอดไลค์นะผมเพิ่มยอดไลค์บวกอีโมจินะครับผมเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์นะครับผมเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับผมเพิ่มคนเข้ากลุ่มเพิ่มยอดแชร์นะครับเพิ่มคอมเมนต์หรือว่าจะมีเพิ่มคนดูและสตรีมสดก็มีนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีค่าใช้จ่ายครบห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีซีรีส์หนังจีนให้ดูกันฟรีๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาใช้สิทธิ์กันด้วยนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายเรื่องเลยนะครับผมอ่านี่ครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy Link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโพสต์ Facebook ของเราเลยนะครับผมว่ายอดแชร์ของเราขึ้นหรือยังนะครับผมตอนนี้มีหนึ่งแชร์นะครับผมผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับอ่านี่นะผมยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งแชร์แล้วนะครับถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั้มไลค์เว็บปั้มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ